ครับ นะครับเริ่มต้นจากช่วงซีเสาไฟฟ้านะครับ เริ่มต้นจากตีปลานี่รวมปลาฉ่ำฉานะครับ ลงไป ตามรูปแบบของถนนนี่นะครับ ที่ผมมาพอนี่ นี่ครับ ถนนนี้คือติดตั้งหลวงนะครับตั้งเข้าตัวผม มันจะเป็นซีช่วงเสาไฟฟ้าจากนี้ไป ตรงข้างจะเป็นอูซีที่ใช้นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นนา ปูนห่างจากป่าสุสานนะครับ อ้อมนะครับตีจะอ้อมตรงนาตัดเนี่ยครับ ลงไปถึงปุ้นเลย ลงไปถึงป่าที่ติดลำน้ำอิงสี่ป่า ปู้นนะครับที่หัน เป็นป่าฉ่ำฉาปุ้นนะครับ เนี่ยครับช่วงซีเสาไฟฟ้านับจากเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ ข้างๆเปิดเอาไหลละ2 ล้าน เลยไปได้ถาม นับจากนี่ไปช่วงซีเสาไฟฟ้าไปติด กับหัวบ้านของเต้นรถที่เห็นหน้าเพื่อนนะครับ นะครับ นี่จะมีเต้นรถอยู่นี้ เตรียมฟ้าฐานมาพอนะครับ เนี่ยครับ เลยถนนใหญ่เลย ตรงนี้ เนี่ยครับจากปุ้นมาถึงนี้ จะไปถึงเต้นรถจะรถเขียวออกมานะครับ เนี่ยแถวป่านี่แม่นหมดเลย ลงไปถึงหลุมไปถึงลำน้ำอิงนะครับเราปลาฉ่ำฉาเป็นสระน้ำเป็นยังเป็น ตั้งหลังหมดนะเป็นบ่อน้ำบ่อป่าอย่างครับ จะมาถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้1 2 1 2 3 4เสาไฟฟ้านะครับ มาติดลำหัว ของนี้ นะครับ หัวของบ้าน ติดเต้นรถ ตรงนี้นะครับติดเสาไฟฟ้าต้นนี้ครับ มาตึกเสาไฟฟ้าต้นนี้เลย เนี่ยครับติดข้างหัวของบ้านหลังนี้ เนี่ยครับตึกนี้ครับตึกเสาไฟฟ้าต้นเนี้ย นะครับ โอเคครับ